คุณชาลิฟครับ
ครับพี่ว่าน
มีเครื่องประดับสำหรับสาวน้อยไหมครับกำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้วไม่อยากโสดก็เลยอยากจะได้เครื่องประดับที่เสริมเสน่ห์สำหรับสาวๆนิดนึงครับ
งั้นเราต้องดึงดูดเรื่องความรักใช่ไหมครับผมความรักมันต้องเป็นสี
ชมพู
ถูกต้องครับพี่ว่านครับความรักสีชมพูครับสีชมพูจะเป็นสีที่ส่งเสริมในเรื่องของความรักได้ดีมากๆเลยครับเรามาพูดถึงอัญมณีสีชมพูดีกว่าครับผม
นั่นก็คือ
Pink Sapphire ครับสีชมพูของเขาจะเป็นสีชมพูหวานนะครับเวลาใส่ปุ๊บอะครับคนมองเห็นก็จะรู้สึกแบบว่าอยากจะเข้ามาพูดคุยด้วย
ดึงดูดดึงดูด
ดึงดูดเลยครับผม
วันนี้มีมาให้พี่บ้านดูไหมครับ
วันนี้มีมาให้ชม1ชิ้นนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็น Pink Sapphire 3เม็ดนะครับผมแล้วก็
เขาเรียงตัวสวยงามมากเลยอะ
เป็นแบบหมุนเกลียวนะครับผมเป็นการดึงดูดแบบว่าดึงดูดเข้ามาอย่างรวดเร็วครับผม
แล้วที่เห็นรอบๆนี้ก็คือเพชรใช่ไหมครับผม
ล้อมเพชรแท้เรียบร้อยครับตัวเหลืองทองคำขาวครับนะว่าน
ทองคำขาวพร้อมเพชรแท้อุ้ยต้องแพงแน่เลยคุณชลิปวงนี้เท่าไหร่ครับ
ราคาเต็มอยู่ที่ 32,700 บาทเท่านั้นครับผม
แล้วราคาของWarnCha พารวยล่ะครับ
ก็ลดไปเลย 10,000 บาทครับผมเหลือแค่ 22,700 บาทเท่านั้นครับ
เฮ้ยสวยมากสวยมากคุณผู้ชมที่แบบเป็นสาวๆยังโสดอยู่นะลองดูนะราคาเข้าถึงง่ายด้วยและที่สำคัญสวยมาก
ใช่ครับผม